สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาดู ผลงานนะคะของลูกวัวในฟาร์มของชัดเจนฟาร์มเองนะคะว่า เพิ่งคลอดมาใหม่ๆนะคะสองสองวันเองนะคะ กำเนิดเป็น ลูกวัวเพศผู้ค่ะตัวผู้ค่ะปีนี้นะคะประเดิมตัวแรกนะคะตัวผู้นี่ค่ะ ซึ่งอันนี้ง่วงนอนมั้งคะนี่ เป็นคลิปน่ารักอันนี้คือแม่ของเขานะคะ วาย แซด ห้าทับห้าหกนะคะ สายเลือด ทูบดอนะคะสายแม่เขาก็จะเป็นสายทูบดอ แล้วตัวของพ่อเขาเองเนี่ยเป็นวัวลูก ในฟาร์มของเราเองเป็นตัวผู้นะคะสายเลือดทูบดอเหมือนกันจึง เป็นลาย breed เดียวกันเนาะนะคะก็จึงเราก็ อยากจะผสมจริงกับลองดูกับวัวตัวแรกของเราในฟาร์มนะคะที่ ที่กำเนิดมาในวัวตัวผู้ที่เราเลี้ยงเอง อ่าโดย ได้แบ่งพันธุกรรมมาจากพี่วิเชียรเนาะอนุชิตาฟาร์มนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้กำเนิดตัวลูกตัวน้อยแล้วนะคะตัวนี้ตัวแรกเลย เป็นเพศผู้นะคะผสมจริงค่ะตัวนี้ กับแม่วัวของเราตัวนี้นะคะ ซึ่ง ใน อนาคตเราก็อาจจะ เปลี่ยนหรือจะยังไม่เปลี่ยนพ่อพันธุ์ก็นี่ก็สุดแล้วแต่เดี๋ยวค่อย อ คิดกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้เราก็มาดูผลงานนะคะของเขานะคะสีแดงแป๊ดๆนะคะน้องพาโชคนะคะ นี่นะคะ นี่เพิ่งได้สองเดือนไอ้สองวันเองนะคะสองวัน ไปสองวันแข่งขาคลอดเองธรรมชาติค่ะ คลอดคลอดง่ายมากนะคะเพราะว่าตอนที่คลอดนี่ก็อยู่เขาตลอดเวลาก็คิดว่าเหมือนจะคลอดยากอยู่นะแต่พอเอาจริงๆแล้วคลอดง่ายมากนะคะ น้ำคร่ำตรงน้ำคร่ำค่อนข้างใหญ่แล้วก็น้ำ น้ำเอ่อน้ำคร่ำก็เหมือนเยอะนะคะพอพอคลอดมาแป๊บหนึ่ง คือเบ่งสามอึบเองนะคะช่วยเบ่งสามอึบ ออกเลยค่ะคลอดมาเองธรรมชาติ นี่ก็จะดุดุนิดนึงแม่เขานะคะเพราะว่าเพิ่งคลอดใหม่เนาะ ห่วงลูกนิดนึงนะคะ birth weight ของเขาก็ ค่อนข้างจะไม่เยอะเนาะแต่ว่ามากินนมหลังจากนั้นแม่เขาก็ ให้กินนมนะคะกินนมให้กินนมดีนะคะน้ำนมมี มีฟองด้วยนะคะอย่างที่เฮียหมูเคยแนะนำคุณแบบว่าถ้าน้ำนมมีคุณภาพ นะคะนมของเขาเนี่ยจะจะเป็นฟองเวลาที่วัวกินนมเนาะลูกวัวกินนมนะคะแล้วก็นี่ก็ นี่จะหลับไม่หลับเลยแล้วก็มีมีอย่างนั้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะตรงแม่ของเขานะคะ แล้วข้าวหอมนะคะ เป็นลูกตัวแรกนะคะของของ ที่ฟาร์มเรานะคะที่กำเนิดในแบบวัวพันธุกรรมบราห์มันพันธุ์แท้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ภูมิใจนะคะถึงจะเป็นเพศผู้หรือตัวผู้หรือตัวเมีย เราก็ภูมิใจที่เขาคลอดออกมาแบบ เอ่อ ยังไงอะคลอดออกมาโดยปลอดภัยเนาะทั้งแม่ทั้งลูกนะคะก็ธรรมชาติเลยนะคะตัวนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็คือแค่ ช่วยเอาใจช่วยเฉยๆนะคะเขาคลอดง่ายมากนะคะ นี่นะคะนี่คือตัวแม่ของเขาภูมิใจมากค่ะกับตัวแรกของเราอาจจะเป็น คอกเล็กๆฟาร์มเล็กๆของเรานะคะแต่เราก็ภูมิใจนะคะในสิ่งที่ผลผลิตที่ได้มาเป็นตัวแรกของเรานะคะเราก็ภูมิใจมาก ง่วงนอนค่ะแต่แม่กลับมาจาก ทำงานเนี่ยก็มาแอบสะกิดเขานิดนึง ค่ะโชคครับ โชคครับ นอนแล้วค่ะนอน ดูท่านอนนะคะ สีแดงค่ะเป็นสีแดง สวยอยู่นะคะ ถือว่าเป็นที่พอใจนะคะสำหรับพันธุกรรมของเราเนาะ ตัวพ่อก็จะเป็นตัวนู้นนะคะเจ้าตุลาที่เราเคยลงให้ชมบ่อยๆนะคะเป็นลูกวัวในฟาร์มแล้วก็ผสมตัวแรกผสมตัวแรก ก็คือพ่อพันธุ์ที่ผสมเป็นครั้งแรกกับเขากับแม่วัวกับตัวนี้ คือสดจริงทั้งคู่พ่อก็เป็นพ่อใหม่เนาะแล้วก็แม่ก็เป็นแม่แม่ใหม่แม่สาวนะคะก็ นี่นะคะกำเนิดลูกน้อยเข้ามาแล้วนะคะลายบิดทูบโดหลับแล้วค่ะหลับแล้วค่ะ นี่นะคะความสุขของคนเลี้ยงวัวนะคะคือได้ดูวัว นี่นะคะ แล้วก็มีความสุขแล้วเนาะเห็นไหมคะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเบาๆนะคะที่คุณนำมาฝากทุกคนเนาะนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่วงนี้เราจะไปไหนไม่ได้เพราะว่า ติดสถานการณ์โควิดอยู่นะคะฝากติดตามช่องเราเหมือนเดิมนะคะ มันยังมีใครสนใจ premix นะคะโรตีโพมิก premix นี่ค่ะซึ่งนี่นะคะตรงนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆคือ เอ่อเขาทำให้เขาคลอดง่ายนะคะคลอดง่ายมากๆนี่ว่าจะมีส่วนมาจากตรงนี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเขาได้รับแร่ธาตุนะคะตรงในช่วงที่ระหว่างที่เขาท้องอยู่เนี่ยเขาทำให้เขามีน้ำเมือกแล้วก็มีมีวัวนี่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยเขาคลอดเองเลยนะคะน้ำข้ามน้ำน้ำท่ำเนาะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ คือคลอดคลอดง่ายคือว่าคลอดง่ายเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีเนาะสามสิบนาทีในการคลอดปวดแป๊บเดียวค่ะคลอดเลยนะคะ ไม่ยากเลยเพราะธรรมชาติด้วยนะคะ แข็งแรงดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากติดตามช่องชัดเจนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ